สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมมีนะครับ5น้ำหอมนะที่เวลาผมใช้แล้วรู้สึกว่ามีคนชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น คนในออฟฟิศนะครับคนในร้านนะครับแล้วก็คนในครอบครัวนะครับหรือว่า เป็นเสียงคำชมอ่ะเป็น5น้ำหอมที่ได้รับคำชมมากที่สุดนะครับแต่ผมจะไม่จัดอันดับนะผมจะ เล่าให้ฟังว่ามันมีทั้งหมด5กลิ่นนะครับที่ผมใช้แล้วผม happy แล้วก็คนรอบข้าง happy นะครับมันมีอยู่5กลิ่นนะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับ Maison Alhambra The Tux นะครับตัวนี้นี่เป็นลูกรักคนใหม่ของผมนะครับเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากนะครับตอนนี้นะแล้วก็ใช้บ่อยมากนะครับตัวนี้กลิ่นมันจะออกแนวชาดำเย็นนะชาดำเย็นหอมๆนะครับ กลิ่นแบบ มีความเซ็กซี่ในกลิ่นมากนะครับตัวนี้นะ กลิ่นผมว่าเป็นกลิ่นที่หล่อมากๆกลิ่นต้นๆของ Maison Alhambra เลยนะ ทำออกมาได้ดีมากนะครับสำหรับกลิ่น The Tux ตัวนี้นะชอบมากครับดูดิครับใช้ไปเยอะเลยครับตัวนี้นะซึ่งคนรอบข้างนะครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าพี่ตัวนี้โคตรหอมเลยพี่ฉีดอะไรมาเนี่ยแบ่งให้หนูหน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็ตัวนี้แบ่งให้ไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันหายากด้วยแล้วก็มันใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ กลิ่นมันเซ็กซี่นะครับกลิ่นมันโอ้โห และเป็นกลิ่นที่แรงนะครับแต่แฟนผมบอกว่าหอม มันจะมีความขมขมสาบสาบ กลิ่นมีความมันไม่สดชื่นมากนะตัวนี้กลิ่นมันออกทางการนิดนึงอ่ะตัวนี้นะครับเหมาะกับผู้ชายนะตัวนี้ผู้หญิงไม่เหมาะนะครับเหมาะกับผู้ชายใส่ไปทำงานได้นะครับผมลองมาแล้วนะใส่ทำงานได้แต่ต้องคุมสเปรย์ดีๆนะเพราะว่าถ้าฉีดเยอะไปมันจะฉุนนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ใส่กินเหล้าได้ไหมได้นะครับตัวนี้ใส่กินเหล้าได้แน่นอนนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้รับคำชมมากครับ Maison Alhambra The Tux นะครับตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกรักของผมนะครับนั่นคือ Maison Alhambra Galat นะครับตัวนี้นี่ สวยนะขวดสวยมากเลยตัวนี้นะครับเป็นกลิ่น fruity แบบ fruity ฉ่ำๆนะครับกลิ่น fruity แบบเน้นๆเลยครับสำหรับตัวนี้นะ กลิ่นสดชื่นนะครับสดชื่นกลิ่นสะอาดกลิ่นแบบนี่กลิ่นโคตรมีเสน่ห์ครับตัวนี้นะสำหรับกาลัดซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับ นี่ใส่ทีไรนะครับผมได้รับคำชมไปในทางที่ดีตลอดนะครับสำหรับตัวกาลัดตัวนี้นะครับนี่ กลิ่นมันน่ากินอ่ะกลิ่นมันแบบ ถ้าผมใช้ตัวนี้เนี่ยผมจะพยายามแบบดมแขนตัวเองตลอดเวลานะครับจะชอบมากเลยแล้วตัวนี้กลิ่นสำหรับผมนะมันอยู่นานมากนะครับกลิ่นจะติดผิวนานนะครับแล้วก็ถ้าฉีดบนเสื้อเนี่ยกลิ่นก็จะตีออกมาเบาๆเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวกะลาตัวนี้นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้ใส่ไปทำงานได้นะครับใส่ทำงานได้ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะครับตัวนี้ใส่ทำงานได้ใส่ไปเที่ยวเล่นใส่ไปเดินห้างอะไรเนี่ยได้แน่นอนนะครับแต่ไปกินเหล้าอ่ะผมว่ามันจะดูหน่อมแนมไปหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะกลิ่นมันดู fruity แบบ กลิ่นมันดูไม่แมนเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะผมว่าไม่เหมาะกับการกินเหล้าแต่เหมาะกับการใส่ทำงานนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงนะครับที่ผมได้รับคำชมบ่อยนะครับสำหรับตัวกาลัดตัวนี้ ซึ่งเวลาฉีดตัวนี้ไปทีไรครับน้องๆที่ร้านก็จะแบบพี่มาอีกแล้วกลิ่นนี้มาอีกแล้วนะ แฟนผมก็ชอบครับตัวนี้นะเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่แฟนผมชอบซึ่งผมชอบมากนะครับสำหรับตัวกาลัดตัวนี้นะนี่ ตัวต่อไปนะครับที่ ได้รับคำชมบ่อยนะครับก็คือนี่ครับ Lattafa Left Now ตัวนี้สีดำนะครับ Now Black นะตัวนี้ซึ่ง ตัวนี้ตอนนี้นะครับผมได้ข่าวมาว่าที่ดูไบนี่คือฮิตมากนะครับแล้วก็ขาดตลาดมากนะครับสำหรับตัวนี้นะซึ่งมันเป็นกลิ่นสดชื่นสับปะรดนะครับสดชื่นแบบสับปะรดหอมๆเลยอ่ะ การทำงานถือว่าดีนะครับอยู่กับผิวผมมาได้แบบโอ้โห 4-5 ชั่วโมงเลยสบายๆนะครับแต่ถ้าอยากให้มันอยู่ทั้งวันก็ฉีดใส่เสื้อไปด้วยครับจะอยู่ได้แบบ 6-7 ชั่วโมงเลยนะ ตัวนี้นะครับเป็นสับปะรดฉ่ำๆสดชื่นกลิ่นสะอาดกลิ่นมีเสน่ห์นะครับตัวนี้นะ กลิ่นค่อนซึ่งเป็นกลิ่นเนี่ยผมใช้บ่อยอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ยิ่งช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาใช้เยอะมากนะครับเพราะว่ามัน อากาศมันร้อนแล้วผมว่าตัวนี้มันพอมันโดนเหงื่อโดนอะไรแล้วมันไม่เลี่ยนนะครับสำหรับตัว Left Now ตัวนี้นะนี่นะครับ เป็นอีกตัวที่ชอบมากนะครับสำหรับ Left Now ตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะใส่ทำงานได้นะครับใส่ทำงานได้ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับตัวนี้ ใช้ได้ตั้งแต่วัยมหาลัยขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วสำหรับตัวนี้นะกลิ่นมันน่ารักอ่ะ นี่ Lattafa Left Now นะ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะครับเป็นของบ้าน Maison Alhambra นะครับช่วงนี้ผมมีบ้านกวางเยอะมากครับตัวนี้นี่คือ Amber Leather นะครับตัวนี้นี่ กลิ่นมันจะเดี๋ยวผมสเปรย์ให้ดูนะครับ กลิ่นมันกลิ่นหนังนะครับกลิ่นหนังกลิ่น ตัวนี้มันเป็นตัวโคลนของOmbre Leather ของ Tom Ford เขานะ กลิ่นโคตรมีเสน่ห์ครับตัวนี้นะบอกเลย กลิ่นแบบอูดอูดหน่อยนิดนึงนะครับกลิ่นหนังนะครับ กลิ่นมีความสดชื่นนิดๆนะสดชื่นนิดๆตัวนี้เน้นหล่อเลยผมบอกเลยตัวนี้เน้นหล่ออย่างเดียวนะครับใส่ ผมใส่ไปที่ร้านที่ไรนะน้องๆชอบมาแบบพี่ ตัวนี้กลิ่นแม่งโคตรแบบนะ กลิ่นเซ็กซี่มากครับตัวนี้แฟนผมชอบมากครับตัวนี้กลิ่นตัวนี้นะ แต่ต้องคุมสเปรย์ดีๆนะครับตัวนี้อย่าฉีดเยอะนะ3สเปรย์ก็พอนะครับสำหรับผมนะ3สเปรย์นี่คืออยู่แบบชิลๆเลยนะตัวนี้นะ กลิ่นหนังหอมๆมีเสน่ห์มากครับตัวนี้ Amber Leather จากบ้าน Maison Alhambra นะครับนี่ ตัวต่อไปนะครับที่ได้รับคำชมบ่อยในช่วงนี้ก็นี่เลย Bossy Cherry นะครับจากบ้าน Pandora Scent นะครับตัวนี้ช่วงนี้ฮิตเหมือนกันนะ มันเป็นกลิ่นเหล้ารัมเชอร์รี่หอมๆเลยตัวนี้กลิ่นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะที่อยู่ในไอติม Swensen's อะเชอร์รี่แบบนั้นเลยนะครับกลิ่น ผมชอบมากนะและเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่น้องๆที่ร้านอยากให้แบ่งไปใช้เยอะนะครับซึ่งผมก็แบ่งให้แล้วแหละนะ กลิ่นมันหอมแบบ มันหอมแบบน่ากินนะหอมแบบน่ากินหอมแบบมีเสน่ห์เซ็กซี่นะตัวนี้สำหรับ Bossy Cherry นะ ซึ่งเป็นตัวโคลนของTom Ford Lost Cherry เขานะซึ่งราคาต่างกันเยอะนะตัวนี้น่าจะ พันต้นๆนะผมว่าเป็นน้ำหอมที่คุ้มราคาอีกตัวหนึ่งในซีซั่นนี้ของผมเลยนะ ชอบมากนะครับตัวนี้ใช้บ่อยเหมือนกันนี่ใกล้จะหมดแล้วนะสำหรับ Bossy Cherry ตัวนี้ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะครับใส่ทำงานได้ใส่กินเหล้าได้แน่นอนครับตัวนี้กลิ่นมีเสน่ห์มากนะกลิ่นมีเสน่ห์กลิ่นเซ็กซี่นะครับหอมเชอร์รี่แบบเหล้าลัม กลิ่นหวานนิดๆนะครับมีความขมๆของเชอร์รี่เข้าไปปนด้วยอ่ะ แต่มีเสน่ห์มากครับกลิ่นเหมือนมียาจีนด้วยนะเหมือนมียาจีนนิดๆนะ โอ้โหชอบนะครับนี่นะครับนี่แหละครับสำหรับ5น้ำหอมนะครับที่ได้รับคำชมมากที่สุดนะครับในช่วงนี้ที่ผ่านมานะที่ผมใช้นะครับมีอยู่5ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหอมอาหรับที่ผมว่านะถ้าใครเล่นน้ำหอมอาหรับไอ้5ตัวนี้ควรมีสะสมไว้นะสำหรับผมนะเพราะว่ามันใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะครับจะไปกินเหล้าก็ได้จะไปเที่ยวก็ได้จะวันสบายๆเที่ยวทะเลออกเดท ไปงานผู้ใหญ่อะไรเงี้ยได้หมดนะครับสำหรับ5ตัวนี้น่าจะมีเก็บไว้นะครับทีนี้ตอนแรกผมบอกว่าจะไม่เรียงอันดับใช่ไหมแต่ถ้าจะให้ผมเรียงอันดับนะอย่างเช่น 5อันดับที่ผมชอบนะสำหรับ5ตัวนี้นะณเวลานี้ผมพูดถึงณเวลานี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในแต่ละช่วงเราก็จะชอบน้ำหอมต่างกันนะอย่างช่วงนี้นะถ้าให้จัดอันดับนะ ผมให้ The Tusk เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ The Tusk นี่ชอบมากนะครับตอนนี้นะผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยกลิ่นเซ็กซี่นะ กลิ่นโคตรมีเสน่ห์นะครับตัวนี้นะ The Tusk ให้เป็นอันดับหนึ่งนะอันดับสองผมให้เป็น Left Now นะครับตัวนี้ยังไงผมก็ชอบนะครับ กลิ่นสับปะรดฉ่ำๆเลยนะครับตัวนี้ให้เป็นอันดับสองนะ แล้วก็ผมให้ Amber Leather เป็นอันดับ3นะตัวนี้ให้เป็นอันดับ3ที่ได้รับคำชมเยอะนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ Bossy Cherry ให้เป็นอันดับ4แล้วก็กาลัดให้เป็นอันดับ5นะสำหรับช่วงนี้ที่ผมใช้แล้วได้รับคำชมเยอะนะมี5ตัวนี้ครับที่ผมรู้สึกว่า มันโดนจริตผมมันเข้ากับผิวผมด้วยไอ้5ตัวนี้นะมันทำให้การทำงานของน้ำหอมอ่ะมันทำได้ดีครับทำให้มันกระจายตัวทำให้คนรอบข้างผมได้กลิ่น และกลิ่นพอมันโดนกับผิวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมดูหอมขึ้นอ่ะคนรอบข้างก็ชมคนอย่างคนในครอบครัวแฟนผมก็ชอบนะครับทั้งที่เขาเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมนะ ไอ้5ตัวเนี้ยพิชิตใจเขาได้ผมว่าโอเคนะครับซึ่งจริงๆน้ำหอมอาหรับมีเยอะมากครับที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะแต่ไอ้5ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ผมใช้บ่อยมากสุดในตอนนี้นะซึ่ง ผมบอกเลยว่าใครที่เล่นน้ำหอมอาหรับนะครับ ไปหามาเก็บไว้ทั้งหมดนะ5นี้ไปหาเก็บมาไว้นะครับนะสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาผมไม่ได้อัดคลิปมาอาทิตย์กว่าแล้วคิดถึงนะครับแต่ช่วงนี้มันงานยุ่งจริงครับงานยุ่งแบบโอ้โหงานนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมก็ตั้งใจมาทำคลิปให้ชมกันนะครับ สำหรับตอนหน้านะครับจะเป็นอะไรนะก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนหน้านะครับ ผมขอบคุณด้วยนะครับทุกยอด subscribe นะครับยอดติดตามยอดกดไลค์ยอดอะไร follow ต่างๆนะขอบคุณมากๆนะครับแล้วไว้เจอกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ